ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ พ่อทานโจ๊กใส่ไข่นะคะ พ่อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนะคะ พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวาน ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อแข็งแรงขึ้นหมอก็เลยให้กลับบ้าน นอนบ้านหนึ่งคืนแล้ว เดี๋ยว พ่อแข็งแรงขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อ พ่อระวังหกนะ ถือดีๆ พ่อกินโจ๊กใส่ไข่นะคะ มื้อเช้า
ตัวนี้จะเป็นตัวสเต็กเนื้อ Australian striploin ครับเราใช้เนื้อออสเตรเลียครับเป็น grass-fed นะครับแต่เป็น grass-fed ข้อดีของมันคือตัวกลิ่นเนื้อกลิ่นมันจะหอมมากอันนี้ก็เลือกแบบความสุกได้เลยครับจะเป็น medium medium rare นะครับ
เดี๋ยวจะตับ
ก็เอามาผสมกันเป็นตัวไก่
เป็นไง
อืม
ไหนดูสิเหมือนมันเป็นน้ำแล้วล่ะ
นี่คือสะโพกเขาใหญ่มากเลยอ่ะใช่ อ๋อ ใหญ่มากเลย อืมแป้งล้วนอร่อย หอมหอมด้วยหอมด้วย อร่อย
กินยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกผมว่า
เฮ้ยมันไม่เป็น
อร่อยทุกอย่างทุกอย่าง บางคนสงสัยว่าเฮ้ยอาหารเขานานหรอถึงแบบเป็นไม่ใช่นะคะมันนานมากเพราะเขามีบอร์ดเกมให้เล่นเยอะมาก เราได้ฉายาร้านว่าร้านบอร์ดเกมที่นั่งคุยได้นิดหน่อย มีความเป็นสนุกสนานเนาะหมายถึงว่าเป็น neighborhood คือไม่ได้แบบมาต้องมาซีรีส์ซีรีส์กันอะไรเงี้ยอยากนั่งเล่นเกมนั่งพูดคุยกันอะไรก็ได้เลยครับก็สามารถมาแล้วก็มานั่งระหว่างรอทานอาหารก็เล่นเกมสั้นๆได้ครับหรือว่าใครเสร็จแล้วจะนั่งเล่นกันต่อก็ได้ เราจะต้องแข่งกันหาครับคุณภูมิว่าใครจะเจอสิ่งที่เหมือนกันในแค่สองคำก่อน ไฟแดงไม่มี เอาไป เครื่องบินอ๋อยัง ยัง เครื่องบินของจริงด้วย ทุกคนค่ะฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะร้านกอร์คิวค่ะ ครับก็ชวนทุกคนนะครับมาลองทานนะครับสเต็กราคาดีนะครับอร่อยถูกใจแน่นะครับร้านอยู่ที่ซอยมโนรมนะครับตรงข้ามสามเหลี่ยม
เป็นน้ำแล้วอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จอดรถหน้าร้านได้เลย อร่อยถูกใจนะคะแต่ถ้าไม่อร่อยถูกสั่งไว้ก่อนได้ค่ะ
มันเปื้อนปะ
เอาไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้เลย
กินยัง
อืม
เช็ดมือ
สีน่ากินสเต็กสปาเกตตี้ว่าดีแล้วเออ
เป็นไงหนู
อืม
น้ำมูกไหล
อืม
ตามไปไปบุกไปที่ร้านนี้กันค่ะส่วนวันนี้ขอบคุณที่พิธีกรสุดสวยจาก อาร์ เอส ซี ด้วยนะคะวันนี้เราสามคนขอทานลุยไปก่อนวันนี้พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ เจเล่บิวตี้สองรสชาติใหม่สูตรไฟเบอร์มีใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและรสชาหมักคอมบูชา
เก็บนะ เรากินต่อ
หอมสดชื่นอร่อยเจเล่บิวตี้สองรสชาติใหม่กินได้ทุกวันลองเลย
นะ
กินแล้วใช่ปะ
อ๋อ
คงเอารังแคไม่อยู่ต้องจัดการที่ลึกกว่านั้นใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิมลงได้ถึงห้าชั้นบนทั้งหนังศีรษะฟินกับรังแคมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
เก็บถ้วยโจ๊กนะ
อืม อืมอ่า
อืม
น้ำน้ำ
อะไรนะ
น้
เอาน้ำอะไร
ำน้ำกินแล้วก่อน
เดี๋ยวมีเม็ด
ให้กินยากิน
เดี๋ยวมีเม็ดฟูด้วยนะ
อืม
เม็ดฟูแล้วก็มียาหลังอาหาร นะ
อืม
เก่งมาก เหนื่อยไหม
ทำไป อืม
เอาถ้วยไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวจัดยาให้
เล่น อืม
กินขนมยังไงเหนื่อย
นี่ไม่ไม่
อืม
ไม่
อืม
ยาไม่กิน
ยาเม็ดหลายเม็ด เดี๋ยวเอาถ้วยถ้วยโจ๊กไปเก็บก่อนนะ
หลังจากทานหนังไปแล้วเอาเนื้อทำอะไรได้บ้าง
เราให้ลูกค้าได้เลือกเลย
ได้หมดเลยนะคะเมนูที่สองจะ
ซุปหูฉลามจาก
ว้าว
ของเราเขาเรียกว่าน้ำซุปสามราตรีเคี่ยวสามวันสามคืนเราก็จะใส่หูฉลาม
หูฉลามเป็นแผ่นเลย
แล้วก็แฮมยูนานใส่แจ้งเบคอนเป็ดย่างเส้นปูก้อน หมูแดงย่างเส้น แล้วก็เผ็ดพริกมาอีกไอเมนูที่สามหอยเชลล์ผัดซอส เอ็กโอ เราใช้หอยเชลล์ของเราเองซอสลีโอเนี่ยเราประกอบด้วยกังป๋วย ขาหมูแฮมปลากุเลาเค็ม
ว่า
ไก่เส้นหมูแดงสับพริกขี้หนูสดและพริกชี้ฟ้าแห้ง
ไปต่อค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นครับเราใช้กุ้งไซส์สิบห้าตัวโลปรุงรสด้วยสูตรของซอสต่างๆของเชฟเองนะครับเนื้อเส้นของวุ้นเส้นจะนุ่ม
เมนูเซตนี้เรียกว่า ทองบุญคุณยังมีเมนูอาลาคาร์ทอีกค่ะ
หมูหันยวนของเรานะครับโดยจะต้องมาหันด้วยเตาถ่านสามชั่วโมงเป็นหมูออร์แกนิกจากฟาร์มของเราเองจะเป็นหมูสายพันธุ์ทำหมูหันโดยเฉพาะใช้น้ำหนัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลด้วยตะไคร้ในท้องหมูความหอมของเครื่องเทศเนี่ยเข้าไปตัวหมูจะทานกับซอสที่คุณแม่ผมคิดค้นเองต้องรีบมาทานนะครับมีอันเนี้ยมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปอาลาคาร์ทอีกหนึ่งเมนูพุทธหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างสไตล์ฮ่องกงหมูแดงเนี่ยเราใช้สันคอหมักน้ำผึ้ง
ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
หมูกรอบของเราเนี่ยไม่ได้ทอดเลยเราจะปรุงในสูตรของเราโดยเฉพาะแล้วก็ไปย่างสามรอบเพื่อให้ได้ความนุ่มนะครับเป็ดย่างเนี่ยเราใช้เป็ดน้ำหนักตัว สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด กิโลเป็นเป็ดเชอรี่แล้วก็หมักด้วยเครื่องเทศของเราทั้งหมดนะ ทั้งไฟครับ
วันนี้หลีต้องขอการันตีความอร่อยไม่เจาะนิพาหมูหันเป็นอร่อยและ
เดี๋ยวเอาเม็ดฟูใส่แก้วเลยนะ
อืม
ฟูใส่แก้วเลยนะ
อืม
นะ
อืม
เอากินน้ำเอากินน้ำกับอันนี้ก่อน
อร่อยเลิศกับคุณที่หลีทีวีปิ้งย่างผิงฉังสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวมันเอาเม็ดฟูใส่เลยนะ
อืม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใส่แก้วนี้นะกินกับยาไปเลย
อืม สองเม็ดอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมี เม็ดฟูใส่เลย
อืม เม็ดเดียว
มีอีกเดี๋ยวกำลังจัดให้อยู่ กำลังจัดอยู่
โอ้
เม็ดฟูเหมือนละลายแก้วในน้ำไปแล้วอ่ะดื่มเนี่ย เนี่ยละลายแล้ว เนี่ยน้ำเม็ดฟูกินไปก่อน
อืม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไม่ครึ่งเม็ดนี่
ไม่มีอะไร
เอามาผักเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่ต้องรีบกิน
เราทุกคนถึงมีภารกิจ ต้องตามหาชีวิตอีกครึ่งหนึ่งที่หายไป และนี่คือหน้าที่ของเราครับ บริษัทจัดหาคู่ที่ดีที่สุดในประเทศไทย กิติพัฒน์ ผม ยินเตชะดำรงกุล ขออาสาเป็นผู้ช่วยคนโสดทุกคนในการตามหาชีวิตอีกครึ่งหนึ่งที่หายไป
กำลังจัดยาอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อมกับกามเทพสาวของผมทั้งแปดคนครับ
จะเอนหลังเหรออยากเอนหลังเหรอ เฮ้ยมันจะกัด
อืม
ฉันจัดยาให้เป็นครึ่งก่อน
ไม่สามารถ
เหลือหลายเม็ดสองสี่หกเจ็ด เนี่ยกินแล้วมันจะง่วงอ่ะ
อืม
กินแล้วจะง่วงนอนนะ
สามารถละ
ถ้ามันจะมีอยู่เม็ดนึงกินแล้วจะง่วงนอน
เหลือก็ไม่
อืม
เหลือไม่เยอะ
หลายเม็ดเลยแหละ
ทีนี้นะคะเพชรมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณลูกค้าผู้หญิงจะต้องเก็บหัวใจครึ่งซีกสีแดงไว้กับตัวค่ะส่วนลูกค้าชายเลือกหัวใจครึ่งซีกสีขาวชิ้นหนึ่งเก็บไว้ค่ะ ทำไงต่อล่ะคะเดินไปหาคนที่คุณสนใจเลยสิคะแต่ ยื่นหัวใจของคุณออกไป โดยเฉพาะคุณผู้ชาย
อืม ใส่กล้วยแล้วกัน
อย่าให้ผู้หญิงต้องเป็นคนยื่นหัวใจออกมาก่อน
ใส่กล้วยกินแล้วกัน กล้วย
รอให้เขายื่นหัวใจออกมา หรือไม่คุณก็ยื่นหัวใจออกไป ไม่ต้องอายนะคะเพราะถ้าอายคุณก็อดลองประกบคู่กันดูนะคะ ถ้ามันกลายเป็นหัวใจที่สมบูรณ์คุณก็จะได้รางวัลพิเศษไป
ใส่กล้วยเอาใส่กล้วย
แต่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
กินกับกล้วย
นะคะ
อืม
นะ
ลองคุยกันดูเผื่อจะถูกใจกั
โอ้ มันใส่กล้วยนะแล้วตักกินนะ
อืม
นะ
อืม
เออตักกินนะ นะ ตักกินเลย
ใหญ่
ฮะ
เรียก
สวัสดีค่ะ พ่อทานโจ๊กอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังกินกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
อืม
พ่อเพิ่งออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู เมื่อวานนี้นะคะ พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กลับบ้านเมื่อวาน เมื่อวานไปรับพ่อกลับบ้าน หมอบอกพ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว เมื่อคืนได้นอนบ้านคืนนึง คืนแรกแล้วก็ เช้ามาก็กินโจ๊กใส่ไข่ แล้วก็โอนติน ตอนนี้ <laughs> กินนม ตอนนี้กำลังกิน กล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ